สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กะเพราหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้สดนะคะ คือตอนแรกหั่นหน่อไม้แบบนี้ ว่าจะไว้แกงนะคะ แต่ทีนี้เราก็อารมณ์อยากจะกินกะเพรานะคะ มันก็เลยเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ก็เลยแบ่งออกมานะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราชอบแห้งๆ ก็เลยจะคั่วให้มันแห้งๆก่อน เนี่ยใบกะเพราจากสวนนะคะ สวนครัว เป็นกะเพราแดงบวกกะเพราขาวค่ะ นะคะ เราใช้พริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกสดนะพริกแดงสดตำผสมกันกับกระเทียมนะคะทุกคน แล้วก็ตำใส่กับผสมกับดอกกะเพราด้วยนะคะ ดอกกะเพราอ่อนๆค่ะ เห็นใน TikTok เขาทำอยู่คนหนึ่งนะคะ เราก็ลองมันหอมดีนะคะ นี่ อันนี้ นะคะทุกคน เอากะเพราบ้านๆนะคะ ผัดกะเพราบ้านๆมาฝาก สไตล์บ้านๆของดิฉันเองนะคะทุกคนค่ะ จริงๆหน่อไม้เราต้องหั่นแบบสวยงามนะ แต่ว่า อันเนี้ยหน่อไม้ที่ลงคลิปไปแล้วนะคะ ซื้อมา30 บาท 2 กิโลกว่าๆค่ะแม่ค้าลดให้นะคะ ซื้อหน่อไม้ริมทางริมคลองค่ะนะคะ แล้วก็มาหั่นไว้กะว่าจะแกงใส่อะไรนะปลาหมึกแห้งนะคะ เวลาดู คลิปใน TikTok ก็อยากจะทำอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มันยังไม่มีเวลาได้แกงนะคะ เพราะว่ามันต้องมีใบยะนาง มันบ่มีแม่พี่น้อง ตอนนี้หาบ่ได้วัตถุดิบบ่ทันครบค่ะ แต่ดิฉันก็อยากจะกินผัดกะเพราซะก่อน ก็เลยเป็นสไตล์นี้ค่ะทุกคน อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้ว ใส่ซีอิ๊วดำ ซอสแม็กกี้ ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส น้ำตาล ชูรส ครบเครื่อง แต่ทีนี้ต้องการความแห้งค่ะ เพราะว่าอันนี้ใส่ใบกะเพราไปเยอะ ใส่กะเพราเป็นสวนเลยนะคะ ของโปรดใครเอ่ย เมนูของใครบ้างคะ เม้นมานะคะทุกคน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกะเพราหน่อไม้สด ร้อนๆ ทักทายวันพฤหัสค่ะ สวัสดีค่ะ